สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Nirvana Magnolia Channel ครับวันนี้ผมมาชมปลาสวยงามเช่นเดิมนะครับ ร้านนะครับ Home Aquarium นะครับ เนี่ยครับ เช่นเดิมนะของคุณเต้นะครับ สวัสดีครับคุณเต้ครับ ได้ข่าวว่าช่วงนี้มีโปรโมชั่นใช่ไหมครับ
มีครับหมดวันที่16นะครับวันนี้ถึงวันที่16เลย
ครับ ก็คือโปรโมชั่น10 เดือน 10
ใช่ครับ
แต่หมดเขตวันที่ 16 เดือน
ใช่ครับ16
10 นะ
16ใช่16เดือน 10
16 ตุลานี้หมดเขตโปรโมชั่น10 เดือน 10 นะ
หมดวันอาทิตย์หมดวันอาทิตย์นี้
หมดวันอาทิตย์ หมดวันอาทิตย์นี้นะครับ
ใช่ครับ
ได้ครับ เดี๋ยวเรามาชมปลาเลยนะนี่
ทางร้านเลยนะ
ครับ
ใช่ทางร้านเลย
มีใบ cer ด้วยใช่ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นคิวบันครับคิวบันจะเป็น
อ๋อเท่นะ
อันนี้เป็นคิวบันครับจะเป็นตัวโน้ต
ครับผมคิวบันกานะ
ครับเป็นตัว
ตัวจะดำๆเนี่ยครับ
แรสุดในสายยาว
ราคาดีด้วยนะคิวบันเนี่ย
ใช่ครับ
ที่อเมริกาเขาเลี้ยงกันเยอะนะฮะ
เขียวๆหน่อย
นะครับ ดูแต่ตัวอย่างฟลอริดาตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตอนนี้เปิดอยู่6,000ครับ
6,000 นะครับ
อันนี้ผมบอกเป็นราคาตัวอย่างนะอันนี้เหลือ
ครับ ครับ
5,050 บาท
5,500
5,050 บาท
10 บาทด้วยมีเศษ10ด้วยเอาเคสได้ไหมนี่
ใช่ 10มี 10 ได้
เนี่ยแต่ตัวอันนี้อะไรเอ่ย
อันนี้ long nose ครับ
long nose นะ
ใช่ครับ
จมูกเขาจะยาว long nose นี่เท่าไหร่ครับ
long nose เปิดอยู่30,000ครับ
30,000นะครับ
เหลือ28,000ครับ10 บาท
เหลือ20,080 บาทด้วยเดือน10ป่ะเนี่ยเลยเน้น 10จังนะฮะ
ใช่ เน้น10 หมดเลย
โอเคนะครับ
ลง10หมดเลย
แล้วก็นี่ ไนเจอร์นะฮะเท่าไหร่ฮะนี่
เนเจอ เนเจอร์อันนี้ เปิดอยู่6,000ครับ
6,000นะครับ
เหลือ4,090 บาท
4,090 บาทนะโอเคโปรโมชั่น10 เดือน 10เอาง่ายปลาทุกตัวในร้านลดทุกตัว
ลงเนาะใช่ลดทุกตัวทุกตัวเลย
ทุกตัวไม่ว่าจะเล็กจะใหญ่
ใช่ครับ
นะครับโอเคครับ เต่าตัวนี้เอ่ย
เต่านี้พอพับอินโดครับ
เต่าคอพับอินโด
ใช่ครับ
นะครับ เดี๋ยวราคาก็ถามคุณเต้กันนะแต่มีลดทุกตัวนะครับ
ได้ครับ ลดทุกตัวทุกตัวเลย
ก็คือช่วงนี้ควรมานะ10 เดือน 10นะครับ เนี่ยอย่างฟลอริดาล่ำมากเลย
อันนี้ spot กาครับ
spot กานะออกเป็นจุดนะ
อันนี้ spot กาแท้
อ๋อ spot กาจะเป็น
จะเป็นสายแท้ครับเป็น spot กาใช่
สายแท้ๆไม่ใช่ลูกครึ่งเลยนะไม่ใช่ไฮบริดอ๋อน่าเก็บมากเลยนะ
ถ้าไม่ใช่ไม่ใช่ผสม
spotted กานะครับตัวเท่าไหร่อย่างนี้
อันนี้เปิดอยู่19,000ครับ
19,000นะครับ spotted กา อ๋อที่นี่ศูนย์รวมกานะยิ่งตัวนี้สุดยอดเลยเนี่ย
คือครบแล้วตอนนี้ครบเลย
ครบเลยนะครบเลยอ่ะ
ครบกาเลย
bichir ก็ตัวใหญ่มากเนี่ย
เจ็ดจุดครับ
bichir จุด เป็น spotted bichir เนอะหรือ bicolor นั่นเองนะ bicolor โอ้สวยมากเนี่ยฮะดูมุมกว้าง ต่อมาอันนี้นะฮะ ด้านนี้มีเติมนะ clown tetra เปคูเผือก black bar wood catfish นะครับ เยอะมากเรามาดูก่อน
อันนี้เป็นเปคูครับ
เปคูเผือกก่อนมาดู
ลบทุกตัวครับผม
ครับ เดิมตัวเท่าไหร่ครับนี่
อันนี้ตัวละ600ครับ
600ตอนนี้เหลือ
ตอนนี้เหลือ510 บาท
510 บาทนะครับเปคูเผือก wood catfish ครับ
บูเก็ตฟิต300ครับเหลือ210 บาท
300เหลือ210 บาท นะฮะมี clown tetra ด้วยเต็มเลย clown tetra เท่าไหร่ฮะ
คาเตต้าครับ เปิดอยู่1,200ครับเหลือ 910 บาท
1,200 เหลือ910 บาท ลงท้ายด้วย10ทุกตัวนะ
ใช่ครับลงแตะด้วย10นะครับ
นี่ฮะอันนี้เต่าหมูบิน
อันนี้หมูบินครับ
เท่าไหร่ฮะ
อันนี้3,800ครับ10 บาท
3,800 10 บาท โอเคครับ เดี๋ยวเป็นบอกราคาที่ลดแล้วกันนะลูกค้าได้ไม่งงอ่ะแล้วตัวนั้นในยาวๆฮะเนี่ย
อันนี้เป็น ไหลช่อครับปลาไหลช่อ
ปลาไหลช่อนะโอเคปลาไหลช่อ เนี่ยสวยๆนะปลาไหลช่ออยู่มุมเนี่ยฮะ
บางคนเขาเรียกมอลเล่ครับ
มอเล่นะ มอเล่น้ำจืดใช่ไหม
ใช่
โอเคครับเท่าไหร่ครับมอเล่น้ำจืด
อันนี้เหลือ410 บาทครับ
เหลือ410 บาทอันนี้ราคาลดแล้วนะ โอเคครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ครับต่อมานะครับทุกตัวในร้านจัดโปรโมชั่นนะอันนี้ก็ถามราคาหลังไมค์กันนะ inbox ดีกว่านะครับ
อันนี้ชะโดสั้นครับ
ชะโดสั้นนะครับชะโดไทยสั้นนะนี้ ฮะนี่ red maru นะเซนทารัม
อันนี้เป็นทลัมครับ
หลังยกสวยนะ ก็คือสอบถามราคาได้ทางเพจนะครับโฮมฟอเรียมเลยโดยตรงนะ
นี้ ใช่ครับทักมาทางเพจได้เลย
inbox เลยนะฮะ
อันนี้งูเห่าอิราวดีครับ
เดี๋ยวดีพม่า
จากพม่า
แล้วก็เอเชียติก้าก็มีนะ ปลาดุกปากกว้างอันนี้
ปากกว้าง
ก๊อปเปอร์ประมาณนั้นนะก๊อปเปอร์ประมาณนั้นอ่ะ
ใช่ครับ
ตัวนี้กินปลาทองได้สบายนะ
สบายครับสบาย
ปลาเป้าฟ้าก้าว่าตัวใหญ่มาก
ตัวนี้9 นิ้วแล้วครับใหญ่มาก
ตัวนี้9 นิ้วแล้วอ่ะตัวนี้พอบอกราคาได้ไหม
ได้ครับอันนี้เหลือ2,900ครับ10 บาท
เหลือ2,090 บาทลดแล้วนะ
ใช่ครับ
2,090 บาท มาตามด้านทองดำอันนี้หลังไมค์กันนะ
ไซส์ใหญ่มาก
ไซส์ใหญ่มาก
6 นิ้วครับกระดอง
เต่าใบไม้เท่เลยนะ ก็ต่อมา
อันนี้เป็นงูเห่าอิราวดีครับเหมือนกันกับหมดเลยใช่
เนี่ย งูเห่าอิราบดีนะฮะ ออสการ์บัมเบิลบี
ว่ามันมีครับเป็นสายแรที่สุดในสายออสการ์
ครับผมเป็นออสการ์ป่าไหม
ป่าครับ
ป่าเลยนะโอเค อันนี้ตัวเท่าไหร่พอบอกได้ไหม
อันนี้เหลือคู่ละ1,020 บาทครับ
เหลือคู่ละ 1,210 บาทเท่านั้นโอเคครับ อันนี้ช่วงโปรโมชั่นเลยนะ10 เดือน 10หมดเขตวันที่16นะครับ ต่อนะฮะ ช่อนจุดอินโด
จุดอินโดครับ
อันนี้คลาสสิกนะโตมาเขียวๆนะ
ใช่ครับนี่คัด3จุดหมดเลยนะ3 จุดทุกตัว
ครับผม3จุดทุกตัวสวยด้วยออนาติออนาติ
ตีหลับอยู่
ออตินะฮะแล้วก็ข้าหลวง yellow เซนทรัลัม เดี๋ยวก็ปลาไหลผีอาบาอาบา
มีสายโหดครับ
สายโหดนะ หลังไมค์กันนะ เดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมาปลากระมงนะปรับน้ำจืดแล้ว 99% เอ้ย 99.99 เลยนะ โอเคครับก็อยู่ได้น้ำจืด อันนี้อ่ะราคาโปรเท่าไหร่ฮะ
อันนี้3ตัว1,110 บาทครับ
3ตัว 1,110 บาท เท่านั้นนะ3ตัวด้วยนะ คุ้มมากคุ้มมาก สวยนะสุขภาพดีไซส์ใหญ่
ไซส์ใหญ่ด้วย นี่ไซส์
นะฮะ
ประมาณ 4-5 นิ้วครับ
ครับผม ตู้ต่อมาครับ นี่ฮะสาพัด L นะครับ ดูตามนี้กันนะ คือปลาลดทุกตัวนะ ต้องถามคุณเต้ inbox แล้วกันหลังไมค์ดีกว่า
หลังไมค์ดีกว่าถ้าถามราคาทุกตัวจะไม่ไหวครับ
ใช่ถามทุกตัวเดี๋ยวไม่ได้กลับบ้าน
<laughs>
นี่เขาก็ดู L นี่เน้นๆอ่ะเดี๋ยวส่องให้ดูกันนะ ที่ร้านเป็นไง เห็นป่ะ190ก็สวยๆ L 260 L 144 155นะฮะ อันนี้เปียยาวสวยเท่ดีนะเท่ดีเป็นเผือกด้วย
อันนี้เป็นตัวเผือกครับ เป็นเผือกด้วย อันนี้เป็นดุกหนาม
L 155 เผือกดุโอเคอันนี้ดุกหนามเออร์วินนะครับ
ไซส์เล็ก
ไซส์เล็ก ก็ลดทุกตัวแต่หลังไม่ดีกว่านะครับอ่ะแล้วต่อมาด้านล่างนะครับ ต่อมานะครับนี่ฮะก็มี L 600ก็ Blue Eye L 190นะประมาณนี้นะเยอะมาก ก็สาวพัด L เหมือนกันนะตู้นี้ อันนี้คุณเต้มีแนะนำชอบตัวไหนฮะ
ตัวนี้ตู้นี้จะเป็น ไอ Royal Sunshine ครับ
ซันป่ะ อ๋อ Royal Sunshine
ตัวนี้ตัว rare จัดเลย
นี่ โอ้สวยมากโอ้โห
อันนี้ Royal Sunshine
โอ้สวยมากครับตัวใหญ่นะ ใหญ่มากเลยอ่ะ
ตัว 11 นิ้วครับ
โอ้โห11 นิ้วด้วย
ใช่
อันนี้ก็ลดนะลดทุกตัว
ใช่ครับรถทุกตัว
ถามหลังไมค์ดีกว่านะฮะ แล้วก็เห็นมี L 165เป็น short body เผือกก็มีนะ
มีครับ
ตัวหนาๆเลยอ่ะน่ะ ดูจับเล่นดิจับเหมือนเด็กเลย โอ้โห
อันนี้สั้นมาก
เนี่ยฮะอันนี้เด็กน้อยเลยนะ น่ารักน่ารักสั้นมากโอเคฮะ อย่างนี้ตัวเท่าไหร่ครับลดแล้ว
อันนี้ตัวละเหลือ 1,900 ครับ
1,900 นะน่ารักน่ารัก1,090
1,090 บาท
บาท
ใช่
มี10ทุกตัว
<laughs> ลงท้ายด้วย10หมดนะครับ
ลงท้ายด้วย10นะเพราะเดิน10โอเคฮะเดี๋ยวไปมุมต่อไปครับ อันนี้ตัวท็อปของร้านนะครับตัวนี้ นี่สวยนะ
กล้องไม่โฟกัสเลย
ใช่ฮะไม่โฟกัสเลยอ่ะ ดีขึ้นนะ นี่ฮะ
อันนี้ Alligator Platinum ครับ
ครับผม
เกรด snow เลย
เป็น snow ด้วย
ไม่มีแต้มดำเลย
ครับผม
ไซส์ประมาณ 20 นิ้วครับประมาณ
ครับผม สวยมาก
อันนี้ก็ลดเหมือนกันครับ
อันนี้ก็ลดเหมือนกันนะ ดูฟอร์มมันเลย
ไม่มีจุดสักจุด
นี่ชื่อเขานะ Alligator นะครับ แล้วก็แพลตินัมกาเป็น snow ด้วยนะนี่ ได้ครับ ต่อมามุมต่อไปครับผม มุมต่อมาฮะ มุมต่อมา ผม
อันนี้เป็น red tail barracuda ครับ ตัวแรงอีกตัว นึง
Red Tail Barracuda นะครับ
ปกติที่เข้ามาจะเป็นหางเหลืองครับ อันนี้หางแดงเลย
ครับผมเป็นหางแดงด้วยนะ Red Tail ตามชื่อนะนี่
ใช่ครับ
Red Tail Barracuda นะฮะนี่ อันนี้ลดแล้วเหลือตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้เหลือ 4,040 บาทครับ
4,040 บาทนะโอเคเจ๋งมากครับ ต่อมาครับ อันนี้
อันนี้ดุกหนามเมกะเมาส์ครับ
นี่ฮะ ดุกหนามเมกะเมาส์นะฮะ
นอนกองกันอยู่
นอนกองกันเลยนะ
<laughs> หลับ
นอนซ้อนด้วยน่ารักมาก ชื่อก็ตามนี้นะเมกะเมาส์
ใช่ครับ
อันนี้เออร์วินไม่มีนะฮะ
เออร์วินมีอยู่นี่
โอเค มาดูเออร์วินก่อน นี่เออร์วิน
เออร์วินอันนี้ไซส์ใหญ่ขึ้นมาหน่อยจากเมื่อกี้เนี่ยครับ
ครับผม
ไซส์ประมาณ 6-7 นิ้ว
ครับ
ตอนนี้เหลือตัวละ2,710 บาท
ครับผมครับ งั้นเนี่ยครับช่อนกระหลงสุราษฎร์
อันนี้สุราษฎร์ครับ
เท่าไหร่อันนี้
อันนี้เหลือ 5,050 บาทครับ
5,050 บาทนะ สวยเลยนะเหลือง
top form
ๆนี่ดอกจันเริ่มมานะ นะครับ ตัวต่อไปครับ นะครับ ทางร้านก็มีปลาอื่นๆนะครับลดทุกตัวนะ
อันนี้เป็นออสการ์สั้นครับ
ปลาก้าสั้นนะฮะ
สั้นใหญ่มากสั้นถึงฝ่ามือผม
ครับผม ใหญ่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 ฮะใหญ่
ใหญ่มากใหญ่มาก
นี่ฮะ แล้วก็มี
black bar ใหญ่ครับ
black bar
ตัวใหญ่มาก ตัว9 นิ้ว
อันนี้ black bar ไม่ใช่แบล็คเบอร์รี่ใช่ไหม
ไม่ใช่แบงเบอรี่
black bar นะ โอเคครับ
black bar ใหญ่
black bar ใหญ่
ถ้าเป็น black bar เล็กจะเป็นแบบนี้ black bar เล็ก
ครับผม โอเคครับ แล้วมีตองลายด้วยนะ
ออนไลน์ครับ
ตองลาย
แล้วก็ยีราฟไซส์เล็กยีราฟ
ยีราฟไซเล็ก
12 นิ้วครับ
อันนี้เท่าไหร่อะน่ารักดิ
อันนี้เหลืออยู่ 2,090 บาทครับ
290 บาท น่ารักเนอะ น่ารักมาก Red Tail ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
อันนี้ 9,090 บาทครับ
990 บาทนะ
เรียกสั้น
ครับผม เนี่ยฮะ
อันนี้ฟลอริดาครับ ไซส์เล็กหน่อย
โฮด้าไซเล็กนะฮะ
ครับ
ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ดูนะครับ
ลดทุกตัวครับ
Home Aquarium มีปลาแปลกๆเยอะนะ อันนี้น่ารักมาก ต่อมานะครับ ด้านนี้อะไรเอ่ย
อันนี้เป็น Pacific tarpon ครับ
Pacific Tarpon นะ
ใช่
เป็นปลากินเนื้อนะครับอันนี้
อันนี้ฝึกกินเม็ดเรียบร้อยครับ
ครับผม
กินอาหารเม็ด
แล้วก็มีสวายเผือกสั้นด้วยนะ ก็ราคาลดทุกตัวมาถามนะ
เอาครับแปซิฟิกกับสวายสั้น
แปซิฟิก ครับผม
ตัวละ410 บาทครับ
ตัวละ410 บาทนะ
ครับ
แปซิฟิกกับ
สวายสั้น
สวายสั้นนะครับ แล้วก็นกแก้วซานต้านี่ก็ขายนะฮะ แล้วนี่อะไรเอ่ยนี่
อันนี้ Lima catfish ครับ
Lima catfish เท่าไหร่ฮะนี้
อันนี้เหลือ2,020 บาทครับ
2,020 บาทนะ น่ารักครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับเนี่ยมาดูได้เลยนะฮะ ต่อครับผม ปอมปลาดัว
ปอมปาโดครับอันนี้ ปล่อยเหมานะครับ3ตัว 2,000 ไปเลย
3ตัวที่ร้านนี่ 2,000 เลยนะ
3ตัว 2,000 เลย
มี10 บาทไหม
มีครับ 2,010 บาท
2,010 บาทนะโอเคครับเอาตั้มล่ะ
อัมตั้มตัวละ 4,050 บาทครับ
4,050 บาทนะโอเค
สายใหญ่มาก
ครับผม สี่ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ 4,500 4,510 บาทป่ะ
4,050 บาท ใช่
4,510 บาทนะโอเค
ใช่
4,510 บาทนะเอาตั้มแล้วก็หมูกระดงสูงนะครับ
หมูดองสูงเหลือตัวละ210 บาทครับ
210 บาทนะโอเคครับ น่ารักนะสวยเลย
แล้วก็มีมอลเล่
มอได้น้ำจืดป่ะฮะ
เสือดาวน้ำจืดครับ
เป็นเสือดาวด้วยเท่าไหร่อันนี้
ใช่ครับ อันนี้เหลือ 2,080 บาทครับ
2,810 บาทนะโอเค
มีพิงเทล
พิงเทล นะฮะเสือพ่นน้ำพม่า ก็ดูคร่าวๆอย่างเงี้ย แล้วมี L หางแดงๆนั่นอะไรฮะ
L 600ครับ
L 600เท่าไหร่ฮะ
ใช่ครับอันนี้เหลือ4,910 บาทครับ
4,910 บาทนะโอเคครับ
ไซส์ใหญ่มากไซส์ประมาณ7 นิ้วครับ
7 นิ้วนะอยู่ด้านหลังแต่ไม่กวนเขาไว้กัน เดี๋ยวไปมุมต่อมานะครับ ต่อมาครับอันนี้
ตัวนี้จะเป็นตระกูลกระแมครับอันนี้เป็นอาปูเรนซิก ตูยังไม่ได้คัด
เอาใหม่ครับอันนี้ตระกูลอะไรฮะ
อันนี้เป็นตระกูลกระแมครับอาปูเรนซิตครับ
อบูเวนสิตปลาตระกูลปลากระแมะ
ใช่ครับตระกูลปลากระแม
ตัวเท่าไหร่อันนี้
อันนี้ไซส์ประมาณ 13-14 นิ้วครับ
เป็นปลาโบราณเลยนะปลาโบราณ
เป็นปลาโบราณครับ
อันนี้ปลาไทยป่ะฮะ
เป็นปลานอกครับ
ปลานอกนะโอเคครับ
ใช่ครับ เหลือ7,070 บาทครับ
7,070 บาท
ครับ
7,710 บาทโอเคครับหายากนะ
ไซส์ใหญ่ด้วย
ไม่ค่อยเจอเลยนะฮะเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ ต่อมานะครับตู้นี้ครับ อันนี้ปลาบู่ไทยใช่ไหมฮะ
อันนี้ปลาบูไทยครับ
ครับผม
ไซส์ประมาณ24 นิ้วครับใหญ่มาก
ครับผม ใหญ่มากไม่ค่อยได้มีนะ
ใช่ครับ
แม่ปลาบู่เลยเนี่ย
ใหญ่มาก
ยีราฟ
อันนี้ยีราฟครับไซส์ใหญ่
ครับผมแล้วก็มีนี่ฮะ
มีฟลอริดาครับฟลอริดากา
ไฟด้าสองตัวนะ แล้วก็ยีราฟอีกตัวหนึ่งนะ โอเคครับเดี๋ยวมามุมต่อมานะฮะ ด้านนี้นะครับ ฉลามปากเป็ดนะครับ โอ้ยว่ายน้ำแบบเพลินมากเลยอ่ะ เพลินมาก อันนี้ตัวเท่าไหร่ครับ
อันนี้ เหลือตัวละ 4,910 บาทครับ
4,910 บาทนะ นี่ฮะ พวกนี้จะชอบน้ำเย็นๆนิดนึงนะ
ใช่อันนี้กินเม็ดเรียบร้อยครับ
กินเม็ดอาหารเม็ดด้วยสองตัวสุดท้ายนะ
กินเม็ดล้อเลย ไซส์ประมาณ 12-13 นิ้วครับ
โหสวยนะ ก็คือปลายปากถึงปลายหางนะ สวยมาก นะครับเดี๋ยวไปมุมต่อไปนะครับ น่ารักเลยอ่ะ ครับสุดท้ายขอบคุณคุณเต้นะครับ เจ้าของร้าน Home Aquarium นะครับปลาแปลกสวยงามเช่นเดิมนะครับมาทีไรก็เจอแต่ rare item นะ ได้ครับเดี๋ยวขึ้นเพจให้นะครับ ร้านก็เปิดทุกวันใช่ไหมคุณเต้
เปิดทุกวันครับอยู่เฉพาะวันจันทร์
นะครับอยู่เฉพาะวันจันทร์นะครับ
ครับ ใช่ครับ
โอเคครับฝากกดไลค์กด sub กดแชร์ด้วยครับ Home Aquarium นะครับ บ๊ายบาย